สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอนนะคะ วันนี้คิ้วของแอนจะเห็นว่าไม่เท่ากันนะคะ ก็คือแอนจะมารีวิวดินสอเขียนคิ้วของ Mistine นั่นเองนะคะ ซึ่ง Mistine ตัวนี้มีชื่อว่า Mistine Push Browshapener นะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันนะคะสองสี ซึ่งด้านหลังก็จะบอกวิธีนะคะสำหรับการเขียนและการใช้งานนะคะ ซึ่งแอนคิดว่ามันดีและถูกก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดู อันนี้เสียตังค์ซื้อเองนะคะ ก็ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ไปตำมาเองเห็นบล็อกเกอร์หลายท่านรีวิวนะคะ บอกว่ามันดีมาก ก็เลยจะมาลองไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งแอนก็ได้ลองมาแล้วแหละ มาแกะกันเลยนะคะ อ่า ซึ่งพอเราแกะออกออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันแกะพร้อมๆกันเลย พอแกะออกมาแล้วจะมีสองด้านนะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นเนื้อครีม อีกด้านหนึ่งจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลอ่อนตามที่เราเลือกสีมานะคะ จะมีด้วยกันสองเบอร์ ซึ่งเราจะเปิดฝาแล้วก็หมุนปลายพู่กันออกมานะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้จุ่มผลิตภัณฑ์บนฝานะคะ อ่า ก็จุ่มลงไป เสร็จแล้วเราก็มาวาดที่คิ้วของเราได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์ อ่า เขียนคิ้วที่เป็นแบบเจลนะคะ แต่อันนี้คือไม่ใช่ อ่า เราก็ใช้เขียนตามรูปคิ้วของเรานะคะ เขียนไปเลยค่ะ อ่า จะเขียนรีบๆก็ได้ เลอะเทอะยังไงเดี๋ยวเราใช้อีกด้านหนึ่งของดินสอนะคะ ในการจัดเก็บและตกแต่งคิ้วของเราซึ่งวันนี้แสงค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ก็เลยรู้สึกขาวไปนิดนึง อ่า วาดไปเลยจ้ะ ซึ่งแอนตั้งใจจะวาดแบบให้หางคิ้วไม่ค่อยได้รูปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเก็บแล้วก็ตกแต่งกันทีหลังนะคะ
เสร็จยัง
อ่า ต่อไปเขียนเสร็จแล้วเราจะใช้อีกหนึ่งด้านนะคะในการตกแต่ง ให้ดูสวยงามแล้วก็เป๊ะนะคะ จะคล้ายๆกับคอนซีลเลอร์ที่เราใช้แต่อันนี้เหมือนดูว่าจะสะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่านะคะ จะครีมก็ไม่ครีมมาก จะรู้สึกว่าเออมันดีสะดวกง่าย ใครที่ไม่ชอบกันคิ้วหรือว่าคิ้วรกแล้วไม่มีเวลาจัดการตรงนี้เราสามารถใช้ปกปิดไปก่อนนะคะ ซึ่งอำพรางขนคิ้วของเราได้ อ่า เราจะเขียนเล็กใหญ่ตามต้องการเราเลย ค่ะ ก็เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว สวยงาม ตกแต่งอีกนิดหน่อย ให้ดูเท่ากันทั้งสองด้าน อืม ค่ะ คิ้วเป๊ะเวอร์ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ของ Mistine จะรู้สึกว่าดีทุกอย่างในผลิตภัณฑ์ของคิ้ววันนี้ไป